ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีกรกฎทุกท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น เราก็จะมาดูดวงกันก่อนว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงของท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกาจากช่องของเรา ในช่วงนี้ก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยในด้านของการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีกรกฎ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในเรื่องของการงานของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้การงานที่ท่านเคยทำที่เคย ทำอยู่นี้นั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางคนนั้นทำงานเกี่ยวกับรับราชการ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้าน ต่างๆในช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการสับเปลี่ยนตำแหน่งก็ถือว่าดี ท่านจะมีงานเพิ่มและจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน งานที่ท่านสับเปลี่ยนหรือว่ามีการเปลี่ยนตำแหน่งก็จะเป็นงานที่ดีมีชื่อมีเสียงทำไปแล้วตัวของท่านนั้นอาจจะมีโชคมีลาภอย่างมากก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัท ห้างร้านต่างๆท่านจะมีบริวาร มีลูกน้องมาคอยช่วยเหลือท่านอีกด้วยเรียกว่าดีกว่างานเก่าๆที่ท่านเคยทำบางคนทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีบริวารอีกเช่นเดียวกัน จะมีเจ้านายคอยให้การสนับสนุนท่านช่วยเหลือท่านไม่ว่าท่านจะตกทุกข์ได้ยากลำบากอะไร ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือท่านสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นดวงของท่านจะไปในทางทิศที่ดี การลงทุนอะไรอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะลงทุนเกี่ยวกับในด้านของการค้าขาย หรือท่านจะลงทุนอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทางนั้นเงินทองจะหาง่าย การงานก็จะมีเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายบางคนชอบงานเกี่ยวกับรับจ้างก่อสร้างก็จะมีงานเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ว่าง มีงานเสริมเข้ามาอีกด้วยเรียกว่าท่านจะทำอะไรก็เป็นที่พึงพอใจ ของคนทั่วไปท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเงินหาง่ายอีกต่างหากในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน คนที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดจะมีดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวใหญ่ จะโคจร เข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงของวันที่สิบเจ็ดนี้นั้น ดวงของชาวราศีกรกฎจึงมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดี ก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆก็จะมีเข้ามาหาท่านถือว่าดวงของท่าน มีความโดดเด่นอย่างมากดวงของชาวราศีกรกฎจะได้สิ่งของใหม่ๆ อาทิเช่นท่านอาจจะได้งานใหม่หรืออาจจะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้ของใหม่ๆในช่วงนี้สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎเรียกว่าดวงของท่านมาแรง จะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน งานที่ท่านทำที่ค้างค้างไว้หรือว่าทำยังไม่เสร็จก็จะมีคนมาช่วยเหลือ มีคนมาช่วยทำให้ท่านนั้นมีความเรียกว่าหมดห่วง ในเรื่องของการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้งานดีเงินก็ต้องดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาก็จะมีหนุนเข้ามาอีกด้วยถือว่าดวงของท่านจะไม่อาภัพไม่ตกอับในช่วงนี้ ไปทางไหนก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย อุปถัมภ์ค้ำชูดวงของท่านบางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนในคนก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมีความรุ่งโรจน์ อย่างมากๆคนที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎ สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้าง ก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเงินทอง อาจจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นสักหน่อยในช่วงของ กลางเดือนพฤศจิกาท่านอาจจะจ่ายค่าของต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้านค่ารถ อันนี้อาจจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นในช่วงของกลางเดือนพฤศจิกายนนี้รายจ่ายจะมีเข้ามาหาท่าน แต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนท่านก็มีรายรับสลับกันอยู่ในช่วงนี้ถือว่าเป็นเงาตามตัว ท่านมีรายรับก็ต้องมีรายจ่ายเป็นของธรรมดา ในเรื่องของการเงินการทองถือว่าชาวราศีกรกฎจะไม่เดือดร้อนหยิบจับอะไรก็ย่อมทำได้เสมอในช่วงนี้มีคนคอยอุปถัมภ์ท่านอยู่ ในเรื่องของการลงทุนถ้าหากว่าท่านเป็นคนที่ชอบการค้าขายท่านก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าท่านจะขายทางหน้าร้านหรือท่านจะขายทางออนไลน์ หรือวิ่งรถขายท่านก็จะขายได้ขายดิบขายดีอีกด้วยเรียกว่า ท่านจะมีงานทำที่ดีงานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานที่ยั่งยืนและถาวร บางคนชอบทำงานเกี่ยวกับรับราชการ ก็ถือว่าท่านก็ทำได้ดีมีลูกน้องมีบริวารมีเจ้านายช่วยเหลือท่านอยู่ชาวราศีกรกฎจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานโชคลาภก็มีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎ ในช่วงที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิกอีกครั้ง ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนพฤศจิกา จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีพิจิกนี้นั่นชาวราศีกรกฎก็จะมีโอกาสดีๆ เข้ามาหาท่านอีกด้วยท่านสมัครงานอะไรไว้ในช่วงก่อนนั้นท่านก็จะมีงานทำที่ดี ดังที่ท่านนึกและต้องการไว้ท่านจะได้ทำงานที่มีความโดดเด่นมีงานที่เรียกว่าท้าทายท่านยิ่งทำยิ่งขยันก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขมีความเบิกบาน ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาอีกด้วย คนที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงของเดือน พฤศจิกายนนี้นั้นนับว่าดวงของท่านมีความรุ่งโรจน์มีความสดใสทำอะไรก็มีโชคมีลาภอย่างง่ายดายในเรื่องของสุขภาพก็เป็นอยู่บ้าง ให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการเจ็บป่วยอันนี้อาจจะมีเกิดขึ้นได้ สำหรับท่านที่สูงอายุก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นจากโรคเก่าๆความดันไขมันเบาหวาน ภูมิแพ้ปวดแข้งปวดขาปวดเข่าปวดหลังอันนี้ท่าน ระมัดระวังไว้อาจจะมีเกิดขึ้นได้สำหรับท่านใดที่สูงอายุแต่ถ้าหากว่าท่านยัง เป็นหนุ่มเป็นสาวภูมิต้านทานของท่านก็ยังดียังมีความแข็งแกร่ง ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยอะไรทั้งนั้น แต่ในเรื่องอุบัติเหตุก็ให้ท่านระมัดระวังไว้การขับรถขับเรือจะไปเหนือไปใต้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีเกิดขึ้นได้ โดยที่เราไม่คาดคิดเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่อุบัติเหตุย่อมจะ มีเกิดขึ้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามาบอกนี้นั้นก็เป็นการชี้แนะให้ท่านได้มีความรู้และมีความเข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องของดวงชะตาของท่าน ในช่วงของเดือนพฤศจิกาว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างสรุปโดยภาพรวมแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎก็มีแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่ไม่ดีก็มีบ้างเล็กน้อยตามที่เราได้บ่งบอกไปแล้วนั้น และทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้และบางทีก็อาจจะไม่เกิดขึ้น เพราะการทำนายดูดวงนี้นั้นเราทำนายโดยส่วนรวม เราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะเกิดขึ้นได้และอาจจะไม่เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้น ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้ว เห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจกับผู้จัดทำรายการก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี